ครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็จากเว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมนะครับทำคลิปออกมานะครับ ผมเพื่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับทางเว็บนะครับทางเว็บ We Love Shopping นะครับเขาก็จะ หยุดการให้บริการแล้วนะครับ ผมก็จะทำให้ตัว เว็บไซต์ คิว พี Plaza เนี่ยนะครับ ผมก็ อาจจะไม่ได้ อะไรครับคือแบบ ต้องยกเลิกเว็บเหมือนกันนะครับ ผมเนื่องจากเรา ติดตั้งไปกับเขาเนาะนะครับ ผมก็นะครับ แต่นี้ผมก็ เลยจะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นคลิปนะครับ อ ของเล่นนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ รายการของเล่นที่อยู่ในในเว็บนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็มาดูนะครับ ของเล่นหมวดนะครับ ที่นะฮะ เรียกว่า ได้รับความนิยมนะครับ ผมเรียกว่าอันดับต้นๆเลยนะครับ ผมซึ่งนะครับ ผมก็ ทำให้ผมนะครับ เอา ความนิยมตรงนั้นนะนะครับ ผมไป ทำเป็น ชื่อช่องใน YouTube นะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็น หมวดของ Toy Story นะครับนี่ไอ Toy Story นะครับ ผมคือแบบก็เนื่องจากมัน คลาสสิกเนาะนะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวผม เลื่อนมาดูนะครับว่า ในไอ Toy Story เนี่ยนะครับ ผมใน Toy Story เนี่ยนะครับ ผมมี อะไรที่ขายไปแล้วบ้างนะครับ ผมแล้วก็ นะฮะทำให้นะครับ บางตัวเนี่ยนะครับ ผมก็คือแบบ ไม่มีขายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเลิก อาจจะเลิกผลิตหรือว่าอะไรนะครับนี่ นี่ผม อาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้บันทึกไว้นะครับ ผมในวันที่ ยี่สิบสามนะครับ ผมก็จะ เจ็ดวันสุดท้ายนะครับ ผมคือวันที่สามสิบนะครับ ก็คือเป็นวันสุดท้ายของเว็บนะครับ มีไปก่อนนะครับ แต่ถ้า ดูเนี่ยครับผมก็ ส่วนใหญ่แล้วของที่ ขายดีนะครับ ผมในเว็บนะครับ ผมผมก็จะมี อ่าอ่าสมมติ วออีตัวเล็กนี่นะครับ ผมนี่แล้วก็ ตัวมาติงก้านะครับมานี่ นี่มานะครับ พอเข้ามานี้แล้วนะครับผมก็นะครับ บางคนนะครับผมบางคนก็ที่เข้ามาดูเว็บตัวนี้นะครับผมก็อาจจะเป็น ลูกค้าเก่าเนาะนะครับผมก็อันนี้นะครับก็ตัวนี้ครับผมถ้าเริ่มเริ่มตัวแรกนะครับเนี่ยตัวแรกนะครับเนี่ยตัว Spark เลยครับนี่ Spark ใน Toy Story สามนะครับอันนี้นะครับนี่ อันนี้เนี่ยเป็น งานแท้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเพิ่ง เพิ่งขายออกไปเมื่อปี ก่อนนะครับผมก็แบบมันถูก เก็บไปนานมากนะครับผมผมซึ่งผมเชื่อว่า ลูกค้าที่มาซื้อไปเนี่ยคือคนที่เหมือนว่าเขากลับมาดู Toy Story นะครับผมแล้วก็ อาจจะแบบ น่าจะเป็น เก็บสะสมนะครับน่าจะเก็บสะสมนะนี่เดี๋ยวผม ไล่เปิดดูก่อนนะครับเพื่อนะครับมันจะได้แบบไม่รอนะครับ บัตร นะครับ นี่นะตัวนี้ตัวมาบูไอบูไซ ครับ นี่แล้วก็ตัวมิสเตอร์ พิกเคิลแพน ผมเรียกชื่อผิดหรือถูกนะครับ เปิด จะไล่เปิดให้หมดนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับ เป็น งานจีนนะครับบางตัวก็เป็นงานแท้นะครับ อืม มันติ้วเลยอ่ามาดูที่ตัว Spark ตัวนี้นะครับผมก็หุ่น Spark ครับผมหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์แบบย้อนยุคเนาะนะครับผมใน Toy Story สามนะครับผมเป็นอ่า อ่า เป็นแบบ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนกับว่า สามารถกดแล้วมีไฟได้ด้วยนะครับผมมีไฟตรงหน้าอกนะครับผมตัวนี้ผม ขายไปตอนนั้นราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมตัวนี้เนาะนะครับ ก็อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี ภาพเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับแต่นี้นะครับนี่นะครับ บัตรยังไม่มานะครับ มาดูอย่างนี้ครับ ก็ ระหว่างที่รอนะครับผมตัวที่แบบอาจจะไม่มีคือผมไม่มีขายแล้วนะครับคือตัวนี้ครับ หมาบู บูไซบูไอตัวนี้นะครับคือแบบเป็นของแท้ที่เอ่อ ตอนนั้นน่ะได้มาราคาดีมากนะครับผมแล้วก็ เอามานะครับผมคือพอแบบขายไปสักพักนะครับโอ้คนแบบ เข้ามา หลายปีนะครับมันคือ Toy Story เนี่ยมันค่อนข้างคลาสสิกเนาะนะครับผมถ้าใครมาดูนี่ก็แบบอยากจะสะสมอยากจะอะไรเงี้ยครับคือ นะฮะ เนี่ย มาหรือยัง อ่างั้นผมเอาตัวเจสซี่ก่อนแล้วกันนะอันนี้ตัวเจสซี่ตัวเนี้ยนะครับผมก็ เป็นงานแท้นะครับนี่เป็นงานแท้นะครับแต่ว่าตัวพวกที่เป็นรายละเอียด detail อะไรของเขาเนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้อ่า เหมือนจริงมากนะครับอันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นหัวยางนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็น ยางพลาสติกเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเจสซี่นะครับ เนี่ยครับตัวนี้เนี่ย ก็ สามารถที่จะพูดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้พูดได้เหมือนกันนะครับความสูงนะครับมันก็อ่า อ่าถ้าเอาออกมาแล้วเนี่ยประมาณถ้าจับยืดเนี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสดๆนะครับนี่สดๆอ่าทีนี้อ่ามาดูตัวที่เป็นบัตเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวบัตเนี่ยก็เป็นอันนี้ก็เป็นงานแท้เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับก็ อ่า ตัวนี้นะครับผมสามารถพูดได้สิบห้าประโยคเนาะอันนี้เนี่ยเป็นงานแท้นะครับจาก งานนะครับผมซึ่งตัวบัตเนี่ยนะครับเขาคิดว่าเขาเป็น ตำรวจอวกาศนะครับผมตัวบัตเนี่ยนะครับ นี่นะครับ มา อ่าอ่ามาดูมา Mister Potato กับ Missus Potato นี่ก็เป็นงานแท้ที่ ถูกถามเข้ามานะครับ ตลอดนะครับอันนี้คือแบบอ่ามัน คือ อ่ามันน่ารักนะครับมีตัวที่เป็น Mister Potato เนี่ยนะครับเนี่ย Mister Potato กับ Missus เนี่ยนะครับผมคือแบบอ่า ก็ตัวหัวนะครับผมแล้วพวกอันนี้นะครับพวกตาอย่างนี้คือแบบสามารถที่จะแบบ ดึงออกมาได้นะครับผมเหมือนเหมือนเหมือน อ่าในตัวจะเป็นของเล่นเลยนะครับผมเหมือนเหมือนเหมือนในแอนิเมชันเลยนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ก็ขายคู่นะครับนี่ผมขายคู่นะครับ มาดูต่อนะอ่าตัวนี้หมูนี้ก็จะถูก ตัวนี้เนี่ยอ่า จะมีเรื่อยๆครับตัวนี้มีเรื่อยๆนะครับผมก็ยังที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นงานจีนแต่ว่าเป็นงานจีนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะก็แบบ ถ้าสะสมนะครับผมว่าก็สามารถที่จะสะสมได้เลยนะครับผมตัวกล่องมันเนี่ยนะครับผมตัวกล่องมันเนี่ยนะครับ นี่นี่มีรูปกล่องไหม อาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าตัวหัวนะครับผมกับตัวหัวกับตัวที่เป็น ลำตัวเนี่ยมันจะสามารถแยกออกจากกันได้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ หมู นะครับ เออ อืม นะครับก็ ความสูงนะครับก็สิบสองเซนติเมตรแล้วก็ยาวนะครับลำตัวยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรเนาะอันนี้ผมถ้าตัวไหนนะผมปิดเลยแล้วกันนะครับ ปิดก่อน นี่ปิด อืมอ่าต่อมานะครับผมนี่ก็จะเป็น Toy ชุด Toy Story นะครับผมนี่ก็เป็นอยู่ใน อ่า อันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเห็นตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในอ่า เวอร์ชัน Toy Story สาม เนาะเจ้าหมีหมีชมพูตัวนี้เนี่ยนะครับผมส่วนอ่าเจสซี่เนี่ยนะครับผมก็เป็นตอนที่ผมมาตอน Toy Story สองนะครับส่วนตัวส่วนสามตัวเนี้ยนะครับผมก็เป็น Toy Story หนึ่งนะครับผมนี่ครับนี่เนี่ยเป็นงานจีนนะครับผมแต่ว่ามันมีกล่องนะก็แบบแบบ งานน่าสะสมมากเลยนะครับผม อาจจะมีอยู่นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะต้องใช้เวลาค้นมันนะครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามัน อยู่ตรงไหนแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากโควิดผมก็จะ เก็บเก็บของนะครับผมถ้าใครนะครับผมมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับผมก็เดี๋ยวอาอาจจะมีนะครับราคาพิเศษให้นะครับผมถ้าถ้าผมเจอนะนะครับผมก็อาจจะแบบสอบถามเข้ามาได้อ่าทีนี้นะครับมาถึงตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ เป็นงานที่สวยมากแล้วสวยมากอย่างหนึ่งคือแบบมันเป็นงานแท้ที่มีเขาเรียกว่าใบ cer นะครับผมเป็นเหมือนกับเป็นใบอ่า ใบที่จากโรงงานเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับเนี่ยแล้วตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะมีเป็นเหมือนกับเสาค้ำนะครับผมเสาค้ำนะครับผมแล้วก็ ตัวนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม เสาค้ำเสร็จ นี่นะครับเนี่ยมันจะเล่นกับไอ้ตัวที่เป็นไอ้ม้าบูอายตัวนั้นนะครับคือแบบมันสามารถที่จะ เอาวูดดี้ตัวหนึ่งนะครับจริงๆผมไม่วูดดี้ผมไม่ได้มีขายเนาะที่ที่เป็นชุดเดียวกันนะครับ อ่ามันก็สามารถที่จะเอามาจับนั่งเอามาจับเล่นกันนะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ เนี่ยเป็นกล่องมันออกมาอย่างนี้นะครับผมส่วนใบ cer มันเนี่ยนะครับผมก็ ผมอาจจะไม่มีภาพประกอบให้นะครับผมแต่นะครับเป็นงานที่สวยมากนะครับผมนี่นะฮะ สูงประมาณสามสิบ เซนติเมตรนะครับผมเนี่ยสามสิบเซนติเมตร ก็สามสิบ สามสิบห้าเซนติเมตรประมาณนี้ นะครับ ปิดไปอ่าทีนี้นะครับผมก็จะมาเป็นงานคู่นะครับผมนี่เป็นงานคู่ที่ขายดีนะครับผมก็เป็น วูดดี้กับเจสซี่นี่แหละนะครับผมถ้า ใครที่มาติดตามอ่าตัว Toy Story ที่หลังนะครับผมอาจจะคิดว่าสองคนนี้เป็น แฟนกันเนาะแต่จริงๆนะครับผมอ่า ไม่ใช่เนาะเพียงแต่ว่าคือเขาอยู่ในเป็นเหมือนกับซีรีส์รายการทีวีด้วยกันนะครับเพราะว่าวูดดี้เนี่ยนะครับออกมาตั้งแต่ตอน Toy Story หนึ่งแล้วนะครับส่วน เจสซี่เนี่ยนะครับผมก็จะมาตอนโผล่มาตอน Toy Story สองนะครับผม แล้วก็เหมือนมามาเฉลยที่มาที่ไปของ อ่าวูดดี้ครับว่าวูดดี้ อ่าเป็นตุ๊กตาของรายการทีวีนะอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวนะครับค่อยทำคลิปแยกออกมานะครับผมเนี่ยตอนนี้นะครับขายดีมากขายคู่นี้เลยนะครับขายคู่เลย ครับผมนี่แล้วก็ตัวใต้เท้าเนี่ยครับผมก็จะมีอ่า เป็นเหมือนกับว่าอักษรแอนดี้ทั้งคู่เลยนะครับใต้ใต้ฝ่าเท้านะครับของของทั้งคู่นะครับของตุ๊กตาเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าอันนี้จะเป็นผ้าแท้นะครับส่วน ตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่ผมนะครับ ส่วนหมวกเนี่ยก็จะเป็นหมวกยางเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับนี่ก็แบบ ผมว่า อันนี้เนี่ย ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้าผมคิดว่าถ้าใครจะสะสมอะไรเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า สะสมไม่เรื่อยเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่คือแบบถ้าเราดึงเชือกออกจากตัวด้านหลังเนี่ย วูดดี้ก็จะสามารถ แล้วก็ตัวเจสซี่เนี่ยก็จะสามารถพูดได้นะอันนี้เนี่ยผมก็ กะว่าจะซื้อเก็บไว้ให้ลูกสาวเหมือนกันนะครับซื้อเก็บไว้ลูกสาวนะครับ ปิดตัวนี้ก่อนอ่าทีนี้มานะครับผม มิสเตอร์กรีนนะครับผมก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเนาะสามตัวนะครับสามตัวนะครับก็ขนาดจะแค่นี้ครับเนี่ยขนาดก็ จะนะครับ ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับเนี่ยประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร นะครับเนี่ยประมาณแบบฝ่ามือนะครับผมแล้วสามตัวนี้เนี่ยตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับก็คือจะเหมือนในตัวอ่า Toy Story เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะ โผล่มาตั้งแต่ตอนที่เป็น Toy Story หนึ่งเนาะนะครับส่วนตัว เป็ดนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมตัวเป็ดตอนนั้นก็คือแบบ ผมแถมไปให้นะครับผม เออ มาดูต่อนะครับนี่อันนี้นะครับผม อ่า โบบีฟนะครับผมโบบีฟเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นนะครับใน Toy Story สี่แล้วนะครับผมนะครับตัว Toy Story สี่แล้วนะครับผมถ้านะครับ Toy Story หนึ่งเนี่ยครับผมเขาก็จะไม่ได้อ่า เป็นชุดแบบนี้เนาะเขาก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนกับเป็น สาวหวานนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับสาวทะมัดทะแมงนะครับเนี่ยเป็น Toy Story สี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผ้านะครับผมแล้วก็จะมีไม้ อ่าเขาเรียกอะไรเรียกว่าไม้ไล่แกะแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเป็น ตุ๊กตาที่ตุ๊กตาโคมไฟแล้วก็จะมีแกะนะครับผมคู่กับเขาอยู่นะครับผม อ่านะครับนี่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็อ่าอาจจะยังมีอยู่นะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ามาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวจะค้นให้นะครับอ่า จบโบบีไปนะนี่ Toy Story สี่นะครับนี่นะครับ อ่าเจ้านะครับผมเจ้าทีเล็กนะครับผมเจ้าเล็กนะครับผมนี่อันนี้เป็นตัวที่มีน้องมาฝากขายนะครับผมแล้วก็แบบ วางแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็ มีคนซื้อไปเลยนะครับผมซึ่งแบบ เป็นงานที่ สวยมากนะครับ นะครับ อ่า ทีนี้มาดูคู่นี้ครับนี่คู่นี้นี่ที่เป็นแบบ กล่องเนี้ยนะครับผมแบบโอ้เสียดายมากคือแบบ ไม่ใช่เสียดายนะครับดีใจมากที่ได้มานะครับผมแล้วก็ ขายออกไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะอ่า ผมขายคู่นะครับมันเนี่ยเป็นขายคู่เลยแล้วก็ตอนนั้นแถมมิสเตอร์กรีนแมนไปด้วยนะครับผม ก็เป็นงานแท้เลยนะครับเนี่ยเป็นงานแท้เลยนะครับสองตัวเนี้ยนะครับ นี่ คือถ้าใครซื้อไปเนี่ยที่ใครได้ไปตอนนั้นเนี่ยคุ้มมากนะครับผมนี่นะครับ กล่องงานแท้เลย นะครับ ก็ปิดนะครับอ่าอันนี้ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ไปแล้วนะครับก็ปิดเนาะ ไปแล้วปิด อ่านี่ตัวมาบูอายนะครับนี่ บูไซบูอายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับที่เอาไปเล่นกับ ชุดอ่า วูดดี้นะครับผมกับเจสซี่นะครับนี่เนี่ย นี่อันนี้เนี่ยคือเป็นกล่องที่ผมนี่นะครับเนี่ยมันจะมีใบ cer อย่างเงี้ยนะครับผมที่ว่าเป็นงานแท้ก็ก็จะมีตัวที่เป็น เจสซี่กับตัวที่เป็นอ่าจริงๆแล้วมันจะมีเป็นชุดของมันอยู่นะครับผมเนี่ย ชุดที่เล่นด้วยกันอยู่นะครับ สวยมากตัวนี้นะครับผมที่ลูกลูกค้าได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคานะครับผมอ่าผมเห็นนะครับบางอ่าบางเจ้าเขาขาย สามสี่พันเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะนะครับ ปิดนะฮะนี่ปิด บัตรนี่เป็นบัตรอ่านี่ก็จะเป็นบัตรอีกชุดหนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็เป็น งานแท้เหมือนกันนะครับผมนะครับกล่องมันก็จะไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกับไอ้ อีกแบบหนึ่งนะครับนี้นะครับผมก็ตัวนี้ปืนนะครับผมก็จะมีไฟมีเสียงนะครับนี่ นะฮะ เป็นตอนนี้เหมาะที่เป็นของเล่นกับของสะสมได้นะครับตัวนี้ ไปนะครับอันนี้ ไปแล้วนะครับสปาร์กไปแล้ว อ่านี่ตัววูดดี้อันเนี้ยวูดดี้ก็จะเป็นงานที่ อ่า เรียกว่า เป็นงานอีกเกรดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าคือแบบเหมือนกับคล้ายๆกับเจสซี่ตัวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับผมคือแบบเขาจะเป็นกล่องเดียวกันเลยนะครับผมไอตัวที่เป็นหนังตัวยางอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนในแอนิเมชันเนาะอันนี้เนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนแอนิเมชันมากนะครับนี่ นะ ก็นะครับผมก็ไล่ไปก็ ครบแล้วนะครับผมก็จะเป็นงาน Toy Story ที่ผมขายนี่เว็บนี้ครับนี่ทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นการที่ระลึกนะครับผมแล้วก็นะครับผมถ้าใครนะครับผมจะติดตามนะครับผมต่อไปนะครับผมผมก็จะอัพตัวสินค้านะครับผมก็จะอยู่ในช่อง Channel นะครับผม ช่อง Channel นะครับ iToy Story ตัวนี้นะครับผม iToy Story ตัวนี้นะก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวสินค้ามาอัพอันนี้นะครับผมหรือว่า ก็เดี๋ยวนะครับก็อาจจะเอาขึ้น เข้าไปในขายใน Shopee นะครับผมแล้วก็ตัวลาที่เป็น Lazada นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม iToy Story ตัวนี้นะครับผมก็ถ้ามีสินค้าตัวไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามา รีวิวนะครับผมนะครับเนี่ยนะครับ ตัววิดีโอนะครับนี่ ตัวนี้มีอยู่แต่ว่าบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ อ่าโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับทุกคน